สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 40 นะคะ 40 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ @460omejc มีตัวแอดนำหน้านะคะ 460OMEJC ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ วันนี้ยังมาในราคาเดียวเหมือนเดิมนะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ พี่ๆค่ะ 4 องค์ 1,000 องค์ละ 300 บาทนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ พี่ๆค่ะ มาวันนี้นะคะมา นี่เลยเริ่มจากนะคะ พระเนื้อดิน อันนี้เขาบอกว่าเป็นพระกุตระกูลลำพูนนะคะ จริงเท็จ ยังไงนี่ไม่ทราบเลยนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ ลูกค้าท่านเก่าๆนี่จะทราบดีนะคะ นี่เลยนะคะ แยกได้เหมาได้นะคะ พี่ๆขา <coughs> นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท เป็นพระเนื้อดินองค์สีดำๆมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์สีทองทองด้านหลังเป็นภาษาจีนแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะหนักๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าหลังนะคะ หน้าหลัง ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะคะ แบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปนะคะ รูปไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลย ด้านหลังมีตะกรุด2ดอกแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ 300 บาทนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ปิดทองแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติก แบบกันน้ำมาเลยนะคะ มีห่วงนะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงิน นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นกรอบ เป็นหลวงพ่อเงินสภาพใช้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ แบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็น หลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรัดกระเช้าไม่แน่ใจว่ากระเช้านี่เป็นกระเช้าเงินหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ถามเจ้าของ แบบนี้เลยนะคะ รัดกระเช้ามาแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จได้มาทั้งหมด5 องค์นะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะ นี่นะคะพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ได้มาทั้งหมด5องค์นะคะ แบบนี้เลย มาเริ่มจากพระสมเด็จรายการที่1นะคะ พระสมเด็จรายการที่1เก่าๆเลยนะคะ พระเนื้อผงเก่าๆเลย อันนี้ดำๆอ่ะเป็นลาดำนะคะ ลาดำฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่2อันนี้เป็นการลงรักนะคะ ลงรักเขาเรียกอะไรสีแดงๆอ่ะ อมแดงอมม่วงนะคะรักนะคะ เก่าๆเลยทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สมเด็จรายการที่2นะคะ ลงรักสีแดงๆนะคะ แบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่3นะคะ ตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ300บาทนะคะ สมเด็จรายการที่3 300บาทค่ะ สมเด็จรายการที่4นะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้300บาทนะคะ สมเด็จรายการที่5นะคะ แบบนี้เลย มีอันนี้เขาเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ <coughs> เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ แบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้เลย เก่ามากเลยนะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาพิมพ์นี้นะ เนื้อเป็นเนื้อสำริดนะคะ องค์พระเป็นเนื้อสำริดเจ้าของเขาบอกว่าเป็นเนื้อสำริดนะคะ แบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นปกโพนะคะ ปกโพเขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่ทราบ แบบนี้เลยนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ <coughs> แบบนี้เลยนะคะ ได้มาแบบนี้เลย ไม่มีกิ่งนะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เป็นพระเนื้อดิน แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มันๆนะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวนี่คือแบบเก่าอ่ะ เก่ามากนะคะ เขอะๆหน่อยนะคะ แบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงค่ะ ลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ รักแท้รักเก่าๆเลยนะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรนะคะ เก่าๆมันๆแบบนี้นะคะ ด้านล่างใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ พี่ๆ ไม่มีเสียงกิ่ง300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ เป็นพระเนื้อดิน พระเนื้อดินซุ้มกอแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆ เห็นรอยแยกนะ นี่คือเก่ามากเลยนะคะ ตามสภาพเลยนะ นี่ค่ะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมเป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนักแบบนี้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท รายการต่อไปเป็นเนื้อชิ้นสนิมแดงค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเกือบสมบูรณ์เลยสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ ได้มาแบบนี้มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ สวยๆเลยองค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาสวยเหมือนกันนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท รายการต่อไปอันนี้เป็นพระเนื้อโลหะนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์300บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขเก่าๆแห้งๆนะคะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนัก แบบนี้เลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงิน จอบหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ กันน้ำนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นพัน มีห่วงนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ แบบนี้เลย300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อแบบนี้เลย เก่าๆเลยนะคะ องค์สีเงินเงินนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไร แต่ว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะ มีน้ำหนักนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ แบบนี้เลย300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท องค์สีเงินเงินนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ คล้ายๆจอบหลวงพ่อเงินนะคะ แบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนมีมุมนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยนะคะ <coughs> แบบนี้นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญานะคะ นางพญาหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ แร่เห็นชัดเจนเลย นี่ค่ะ300บาทนะคะ300บาท นี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ แห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนะคะ อันนี้เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุน เป็นหน้ากากทองนะคะ เป็นหน้ากากทอง เหรียญหลวงปู่หมุน แต่ตัวเหรียญไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ พี่ๆดูกันเอาเอง มีห่วงพร้อมขึ้นคอแบบนี้ได้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท องค์สีเงินเงินนะคะ หน้ากากทองแบบนี้300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบปีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท รายการต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอดโอ้โหสวยมากนะคะ พระรอด <coughs> แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ติดรอยนิ้วมือนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ทราบปี มีคราบเก่าๆติดตามซอกเยอะมากสภาพใช้นะคะ องค์นี้สวยเลยนะคะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปิดทองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่มีห่วงปิดทองแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดิน พิมพ์สวยงามมากเลยนะคะ ชัดเจนเลยมันๆ สภาพใช้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นลูกอมนะ เขาเรียกอะไรหมากทุยหรือว่าลูกอม ลงรักแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าประหลัดขิกใช่ไหม อันไหนหัวไหนหางก็ไม่รู้นะ นี่ค่ะ ประหลัดขิกนะคะ มีการจานยันนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้ค่ะ เป็นไม้ แบบนี้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ300บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ @460omejc มีตัวแอดนำหน้า 460omejc ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ